แซมชวนเพื่อนๆมาทานอาหารค่ำเพื่อโชว์ให้พวกเขาดูแหวนมั่นที่เขาซื้อให้แฟนสาว เมื่อพวกเพื่อนๆนั่งลง เขาก็วางแหวนเอาไว้บนโต๊ะ แต่จู่ๆไฟเกิดดับแล้วห้องทั้งห้องก็มืดลง และเมื่อไฟติดขึ้นมา แหวนก็หายไป เขาจึงโทรหาผู้จัดการและทำการสอบถามเพื่อนๆของเขา จูลี่บอกว่า เธอยังไม่ทันได้เห็นแหวนนั้นด้วยซ้ำก่อนที่ไฟจะดับ โรเจอร์กล่าวว่า เขาเห็นแค่แสงสะท้อนของแหวนขณะที่ไฟดับลงเท่านั้น ส่วนไมเคิลบอกว่า เขากำลังค้นหาโทรศัพท์เพื่อมาถ่ายรูปแหวน ผู้จัดการพิจารณาทุกคนอย่างใกล้ชิด แล้วรู้ว่าใครเป็นคนเอาแหวนไป คุณมีเวลา สิบ วินาทีในการคิดหาคำตอบ คนขโมยคือจูลี่ เพราะตอนที่เธอนั่งลงเธอยังไม่ใส่ถุงมือ แต่ตอนนี้เธอใส่มันไว้แล้ว พ่อแม่ของเลียมเป็นตำรวจ พวกเขาทั้งสองกำลังทำคดีที่อันตรายอยู่ และขอให้เลียมเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ หลังจากนั้นหนึ่งสัปดาห์ เขาได้รับข้อความจากแม่ของเขาว่า ลูกรัก พวกเราสบายดี ไม่ต้องบอกใครนะ เราส่งเงินให้ลูก ห้าพันสามร้อยสิบเจ็ด ดอลลาร์ เลียมคิดว่าข้อความนั้นมันไม่ชอบมาพากล เขาตรวจสอบบัญชีธนาคารของเขาแต่ก็ไม่มีเงินเข้ามาเลย ดังนั้นเขาจึงโทรแจ้งหัวหน้าตำรวจทันที เพราะอะไร คุณมีเวลา เก้า วินาทีเพื่อหาคำตอบ ถ้าคุณกลับหัวตัวเลขนั้นลง มันอ่านได้ว่า lies ที่แปลว่าโกหก ดังนั้นพ่อแม่ของเขาจึงกำลังอยู่ในอันตรายและพยายามส่งโค้ดเพื่อสื่อสารกับเขา ขณะกำลังเดินไปตามถนน ซูซี่ได้พบเงินตกอยู่ สิบ ดอลลาร์ เธอเห็นว่ามีคนสามคนนั่งอยู่ริมถนน และเห็นได้ชัดว่าพวกเขาต้องการเงิน เธอจึงตัดสินใจที่จะช่วยหนึ่งในนั้น คายกล่าวว่า คืนนี้ผมต้องการเงินเพื่อหาที่พักพิง ถ้าคุณพอมีเงินเหลือให้ผม มันจะช่วยได้มากทีเดียว จิมบอกว่า คุณเป็นผู้หญิงที่ดี ผมไม่มีอะไรเลย และผมก็ไม่รู้ว่าคุณหน้าตาเป็นยังไง เพราะผมตาบอด แต่เงินสิบดอลลาร์นั้นเพียงพอเป็นค่าอาหารสำหรับผมวันนี้และวันพรุ่งนี้ ส่วนซูซานกล่าวว่า ฉันต้องการเงินเพื่อซื้ออาหารให้สุนัข ตอนนี้มันอยู่บ้านแล้วก็กำลังหิวโซ ซูซี่รู้ดีแล้วว่าใครต้องการความช่วยเหลือจริงๆ คุณมีเวลาคิด แปด วินาทีเธอตัดสินใจช่วยคาย ส่วนจิมเขาพูดถึงเงินในจำนวน สิบ ดอลลาร์ได้อย่างถูกต้อง แสดงว่าเขามองเห็นมัน ทั้งๆที่บอกว่าตัวเองตาบอด ส่วนซูซานดูเหมือนว่าความต้องการของเธอจะไม่จำเป็น เพราะอย่างน้อยเธอก็มีที่พัก ไมค์เป็นตำรวจนอกเครื่องแบบ ขณะที่เขากำลังติดตามผู้ต้องสงสัยคนหนึ่งที่สถานีรถไฟ ผู้ต้องสงสัยคนนั้นก็ทำการสลับกระเป๋าเอกสารกับชายอีกคน ไมค์จึงเปลี่ยนไปติดตามผู้ต้องสงสัยรายถัดไป ชายคนนั้นเดินเข้าไปในอาคารขององค์กรขนาดใหญ่ ที่เต็มไปด้วยเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย และไมค์ก็ไม่สามารถผ่านเข้าไปได้ เขาเห็นจากทางหน้าต่างว่าเป้าหมายของเขาขึ้นไปที่ชั้นสิบ และเมื่อไมค์เดินกลับไปที่รถ เขาก็พบเครื่องแบบสามชุดอยู่ในรถ ได้แก่เครื่องแบบช่างไฟฟ้า เครื่องแบบตำรวจ และเครื่องแบบพนักงานทำความสะอาดหน้าต่าง คุณมีเวลาเจ็ดวินาทีในการเลือกชุดให้ไมค์ ช่างไฟจะต้องแสดงบัตรประจำตัว ดังนั้นไมค์จะถูกจับได้ว่าปลอมตัวมา ส่วนตำรวจก็จะต้องแสดงบัตรประจำตัวเช่นกัน และนั่นจะทำให้การปลอมตัวของเขาถูกเปิดเผย แต่คนทำความสะอาดหน้าต่างไม่จำเป็นต้องเข้าไปข้างในอาคาร เขาสามารถปีนหน้าต่างขึ้นไปและทำเป็นทำความสะอาดได้ ซาร่าโทรหานักสืบอาชีในตอนเที่ยงของวันจันทร์ เพื่อแจ้งว่าเธอพบสามีของเธอนอนหมดสติอยู่บนพื้น ตัวเธอนั้นออกไปซื้อของตลอดช่วงเช้า และเมื่อเธอแวะไปที่โฮมออฟฟิศของสามีเพื่อถามว่าเขาหิวไหม เธอก็พบเขานอนอยู่บนพื้น รถพยาบาลมารับตัวสามีของเธอไป แต่นักสืบไม่ยอมให้ใครออกไปจากที่นั่น มีคนอีกสามคนในบ้าน พ่อครัวบอกว่าผมทำอาหารอยู่ทั้งวัน เพราะทั้งคู่กำลังจะมีงานปาร์ตี้คืนนี้ และผมก็ยุ่งมาก พนักงานรักษาความปลอดภัยกล่าวว่า ผมกำลังติดตั้งกล้องรักษาความปลอดภัย เพื่อให้แน่ใจว่าคืนนี้ทุกอย่างจะปลอดภัยดี และพนักงานทำความสะอาดบ้านกล่าวว่า ฉันกำลังทำความสะอาดห้องนั่งเล่น พื้นที่นั่งเล่น แล้วก็ห้องน้ำสำหรับแขกทั้งหมด เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับคืนนี้ เพราะทุกคนจะต้องอยู่ข้างใน คุณมีเวลาคิด หก วินาทีว่าใครกันที่โกหก คนโกหกคือพนักงานรักษาความปลอดภัย เขาบอกว่าติดกล้องที่ด้านนอก ทั้งๆที่พนักงานทำความสะอาดบอกว่ามันเป็นปาร์ตี้ที่จัดในบ้าน ในบ่ายวันศุกร์ เชน ซี อี โอ ของบริษัทใหญ่แห่งหนึ่งได้โทรแจ้งตำรวจเพื่อรายงานเหตุอาชญากรรม ซี อี โอ ผู้นี้กล่าวว่า พวกเขาบุกเข้าไปในห้องทำงานของผมและทุบเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมด เสร็จแล้วพวกเขาก็พังประตู และตอนนั้นมันก็ไม่ได้ปิดอยู่ พอพวกเขาพังตู้เซฟได้ ก็เอาเอกสารทั้งหมดของผมไป ผมมีกุญแจเพียงดอกเดียวสำหรับตู้เซฟ และไม่มีใครสามารถเข้าถึงมันได้ พอได้ฟังเช่นนั้น นักสืบจึงรีบพาเชนไปที่สถานีตำรวจทันทีในฐานะผู้ต้องสงสัย เพราะเหตุใด คุณมีเวลา ห้า วินาที ถ้ามีคนพังเซฟเข้าไปมันจะต้องไม่ปิดอยู่เช่นเดียวกับที่ประตูแต่เชนเป็นคนเดียวที่สามารถเปิดและปิดตู้เซฟนั้นด้วยกุญแจของเขา ไมเคิลเป็นนักสืบเอกชนและกำลังล่องเรือสำราญไปยังนอร์เวย์เช้าวันหนึ่งกัปตันมาที่ห้องพักของเขาเพื่อขอความช่วยเหลือกัปตันกล่าวว่าขณะที่เขากำลังศึกษาแผนที่เก่าแก่อายุกว่าร้อยปีอยู่เขาก็เผลอหลับไปในห้องควบคุมเรือพอเขาตื่นขึ้นมานาฬิกาที่มีค่าของเขาก็หายไป ไมเคิลเรียกคนสามคนสุดท้ายที่อยู่ในห้องบังคับเรือในเย็นวันนั้นมาเพื่อทำการสัมภาษณ์ กะลาสีเรือกล่าวว่าเขากำลังพยายามที่จะเปิดผ้าคลุมเรือชูชีพเนื่องจากมันมีพายุไซโคลนในนอร์เวย์และผู้โดยสารอาจจำเป็นต้องสละเรือ ส่วนพ่อครัวกล่าวว่าเขากำลังทำรายการสิ่งของเพื่อดูว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้างที่เขาต้องการจากนอร์เวย์ ส่วนหัวหน้าวิศวกรกล่าวว่าเขากำลังมุ่งหน้าไปยังห้องเครื่องพร้อมลูกเรืออีกสองคนเพราะหนึ่งในเครื่องยนต์มีปัญหา ไมเคิลรู้แล้วว่าใครที่โกหกคุณมีเวลาคิดสี่วินาที คนร้ายคือกะลาสีเรือมันไม่มีการเปิดผ้าคลุมเรือชูชีพและหากมีพายุไซโคลนเกิดขึ้นจริงการย้ายผู้คนลงเรือชูชีพในทะเลที่มีพายุโหมกระหน่ำนั้นจะเป็นอันตรายมากกว่าการอยู่บนเรือ แซลลี่เดินทางไปพักผ่อนช่วงฤดูร้อนที่ฮาวายเป็นเวลาหกสัปดาห์และเมื่อเธอกลับมายังคฤหาสน์ของเธอเธอก็พบว่ามันเละไม่เป็นท่าแล้วสุนัขของเธอก็หายไป เธอจึงโทรแจ้งตำรวจและพวกเขาก็เริ่มทำการสอบสวน นักสืบไมเคิลสังเกตเห็นว่าที่นั่นไม่มีร่องรอยของการบุกรุกเลยและมีผลไม้สดวางอยู่บนโต๊ะ เขาสัมภาษณ์คนสามคนลูกชายของแซลลี่กล่าวว่า ผมไม่เคยไปบ้านแม่เลยเพราะผมแพ้ขนสุนัขของเธอ แม่บ้านบอกว่า ฉันมาที่นี่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเพื่อทำความสะอาดบ้านให้อาหารสุนัขซื้ออาหารมาให้แล้วฉันก็กลับออกไป พ่อบ้านพูดว่า ผมไปพักร้อนในช่วงเวลาเดียวกับแซลลี่และผมก็เพิ่งกลับมาเมื่อวานนี่ไงตั๋วของผม ไมเคิลรู้ได้เลยในสามวินาทีว่าใครโกหก คนโกหกคือพ่อบ้านเพราะแม้ว่าวันที่จะตรงกันแต่ตั๋วนั้นเป็นของปี สองพันสิบเก้า ไม่ใช่ สองพันยี่สิบ ลิซ่าไปดูหนังในคืนวันฮาโลวีนกับสามีของเธอแต่เขากลับมาสายดังนั้นเธอจึงเข้าไปนั่งรอเขาในโรงหนังก่อนจากนั้นเมื่อไฟดับลงก็มีคนสองคนเข้ามานั่งข้างเธอทั้งสองฝั่ง ชายที่นั่งทางซ้ายมีรอยเปื้อนสีแดงบนเสื้อของเขาและถือถุงที่มีรอยเปื้อนสีแดงซึ่งดูเหมือนว่าจะมีบางอย่างน่าสงสัยอยู่ข้างในและเขาก็มีรอยขีดข่วนเต็มใบหน้า ส่วนคนทางขวามีผิวซีดขาวดวงตาสีแดงสว่างและอุ้มตุ๊กตาที่ดูน่าขนลุก ลิซ่าต้องการไปเข้าห้องน้ำและหนึ่งในสองคนนี้คือสามีของเธอเองเธอควรไปทางขวาหรือซ้ายดีคุณมีเวลาสามวินาที เธอควรจะไปทางซ้ายเนื่องจากมันเป็นวันฮาโลวีน และทั้งสองคนสวมชุดแฟนตาซีที่ดูน่ากลัว แต่ลองดูที่นิ้วของพวกเขาสิ ผู้ชายที่อยู่ทางซ้ายสวมแหวนแต่งงานเหมือนลิซ่า และนั่นคือสามีของเธอ ไม่ใช่ผู้ชายทางด้านขวาที่อุ้มตุ๊กตาหน้าขนลุกที่ดูเหมือนมีชีวิตคนนั้น ลูซี่เป็นเจ้าภาพจัดการประชุมแนะแนวอาชีพเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้นักเรียนรุ่นใหม่ที่กำลังก้าวตามความฝัน เธอเชิญผู้คนมาจากแต่ละสาขาอาชีพ เมื่อการประชุมสิ้นสุดลง ลูซี่พบว่าภาพวาดที่แพงที่สุดในห้องประชุมหายไป เธอจึงโทรหาตำรวจ และพวกเขาก็ค้นกระเป๋าเอกสารของผู้เชี่ยวชาญสามคนสุดท้ายที่ออกจากห้อง วิศวกรไฟฟ้ามีกระเป๋าที่เต็มไปด้วยสายไฟ แผงวงจร ไขควงขนาดเล็ก และบัตรกรี กระเป๋าของช่างประปามีประแจ ค้อน และท่อพลาสติก ส่วนกระเป๋าสัตวแพทย์มีเลเซอร์ ค้อน สว่าน หลอดไฟเรืองแสง และถุงมือยาง หนึ่งในสามคนนี้คนไหนที่ทำการทุจริต คุณมีเวลาคิดสองวินาที สัตวแพทย์ เพราะของส่วนใหญ่ในกระเป๋าของเขานั้นไม่เกี่ยวข้องกับอาชีพของเขาเลย และเขาก็ใช้ถุงมือเพื่อป้องกันรอยนิ้วมือด้วย แช่แช่แช่